เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจะอัฏฐโขจตุญจะสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุ สังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกัตถาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควตาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะ คาถาภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยธาปิ นามะภะระวาปุริโส สัมมิจิตตัง วาพาหังปะ สาเลยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอทังโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายา สมาคตา อาคตะ หะอิมังธัมมสมะยังทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุงจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนยตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัต ถิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวา คีรังเชตวา ปะรีฆัง อิทธะคีรังโอหัจจะมะเนชา เตจะรันติ สุทธาวิมะรา จักขุมะตา สุทันตาสุสูนาคาติ อัตโข อปะราเทวตา ภควโต สันติเกอิมังคาถัง อาภาสิเยเกจิพุทธัง สรณังคะตา เสนะเต คมิสสันติ อปะ อปายะภูมิง ปหายะ มานุสังเทหัง เทวกายัง ปริปูเรนสันตีติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสสานายะ ภิกขุสังฆจะเยปิเต ภิกขเว อเหสุงอตีตมัทธทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควัน ตานัง เอตปะระ มาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระ มาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ กิตตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ ตังสุนาทะสาธุกัง มะนะสิกโรทะ ภาสิสามิ ติ เอวัมพันเตติ โข เตภิกขู ภควโต ปัจจันโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโรกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหีตันตา สมาหิตาปุถุ สีหาวะลัลลีนา โลมะหังสา ภิสัมพุโน โอทาตมะนะสา สุทาวิปสันนะมะนาวิรา ภิญโญ ปัจจะสเต ยตวาวะเน กาปิลวัฏเว ตะโต อามันตะยิ สัตถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปะมะกะรุงสุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานัง นะ ทัสสนังอเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐ สัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธขุง ทะสุงอเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสพา พุตาอะ หุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโต อามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ ขิราหิอนุ ปุพพโส สตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ชะสหัสสา เหมะวตายักขานานัตวนิโน อิทธิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเต โสละสสหัสสายักขานานัตวนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตวนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชะคะหิโกเวปุต ลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติ กุมพิโรราชะคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุระมัจจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหภารา อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณ ระโหตัป ปะสาสติ กุมพันธานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ พะหะโวอินทนามามหภารา อิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปโข ปสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหภาราอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะปะหะโวอินทนามามหภารา อิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมะทิสังทัตตะระโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโร อุตรังทิสัง จัตตารโร เตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตทันทัตละมานา อัตถังสุวะเน กาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโน ทาสา อาคู วัจจนิกาสถามายา กุเตนทุเวเตนทุวิทูจะวิโตสหจันทโนกามะเสโถจะกินนุ คันทุนิคันทุจะปะนาโท โอปะมัจโยจะเทวสูโตจะ มาตริจินตะ เสโนจะคันทโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะรู สุริย วักฉสาเอเต จันเยจะราชาโน คันธัพพาสหราภุ ราชุพิโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคา เวสาราสห ตัญชกากัมพะ ลัสสตะราอาคูปายาคา สหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโน มหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติทิพา ทิชา ปักขิ วิสุทธจักขู เวหาสยาเต วนะมัชฌะปตา จิตราสุปันนา อิติเตส นามัง อภยันต ทา นาคราชานะมาสีสุปันนะโต เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิ อุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสะระนะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธัง อสุรา ทิสิสิตา ภาตะโร วาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสิโน กาลกัญชา มหาภิสมา อสุราธานะเวขสา เวปจิตติสุจิตติ จะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะ ภะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะ นามกา สันไนหิตวา ภะลิงเสนัง ราหุ พันธมุปาคะมุง สมโยธานิ พันธันเตภิกขูนัง สมิติงวนังอาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวาโยตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสะ สาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหรีจะอะสมา จะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุระ ลิยะมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวา อาคู มันทะพะ ลา หกาวะสูนังวาสะโวเสโถสโกปาคะ ปุรินทโท ทะเสเตทัสสทากายาสเพนันต นานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ หลิทกาจะโลชาจะอุมาบุพ นิพาสิโน วรุณาสหธรรมา จะ อัจจุตาจะ อเนชกาสูเลย ยะ รุจิรา อาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานัตตวนิโน อิทิมันโต จุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ทะ สะมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา คิทธาปะ ทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาระคา มหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตจุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวา วิ จักขนาทะทะสทา มัตตา หาระคะชา นิสกาจะยะ สัสสิโน ทะนะยังอาคา รชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนันตวนิโน อิทิมันโตจุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกา จะยะสัสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐาโชตินามาจะ อาสวานิมมานะระติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตา ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตจุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สันเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวนิโน นามันนะวะเยนะ อาไคชุยเยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติ มะกีลังโอคะ ตินนะ มะนาสวัง ทะเคโมคะตะรัง นาคังจัน ทังวะ อสิตาติตัง สุพรัมหมา ปะระมะโตจะ ปุตตาอิทธิมะโตสห สนังกุมาโรตินโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สพรัม สหัสสพรัม มะโรกานัง มหาพรัม หมาภิติฏฐติ สุปปันโนชุติมันโต ภิ สมากายโยยสัสสิโสทะเสทะ อิสสะรา อาคู ปัญเจกะวะระวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันตา สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณณหัสสะ มันทิยัง เอถะ กัณณหัตถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัทธุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติ ตัตถะ มหาเสโน กัณณหะเสนัง อเปสะยิ ปาณินา สัต ตะละมา หัจจะสะรัง กินตวา นะ เพระวัง ยะถา ปะวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชโก ตถาโส ปัจจุทา วัตติสังกุณโฑ อะสะยัควะ เส ตัจจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะกิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถาสาวะเกสาสะเนระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานัตถะ ภิกขโว เตจะ อัตตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมะปิ อิชะยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภะยาตีตา ยะสะสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวะเก เต ชะเนสุตาติ